ในช่วงที่แล้วนะครับเราไปดูกันถึงเรื่องราวของถนนเส้นแรกนะครับในกรุงเทพมหานครหรือว่าในประเทศไทยกันไปแล้วกับถนนเจริญกรุง ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่ถนนเจริญกรุงเนี่ยเกิดขึ้นครับเส้นทางการคมนาคมทางรถไฟเนี่ยก็เกิดขึ้นตามมานะครับและในช่วงนี้ครับเราจะมาดูกันถึงเส้นทางรถไฟสายแรกนะครับในประเทศไทยนั่นก็คือเส้นทางกรุงเทพสมุทรปราการนั่นเองครับ ความสนใจในกิจการรถไฟในประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นนะครับในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเกิดขึ้นในพุทธศักราช 2398 ครับ เมื่อคณะราชทูตจากสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย สมเด็จพระราชินีแห่งประเทศอังกฤษ ได้นำเครื่องราชบรรณาการและพระราชสารมาถวาย พร้อมทั้งนำสนธิสัญญาฉบับแก้ไขใหม่มาแลกเปลี่ยนกับรัฐบาลไทย โดยส่วนหนึ่งของเครื่องราชบรรณาการที่นำมาถวายในครั้งนั้น เป็นรถไฟจำลอง ซึ่งย่อส่วนจากของจริง ประกอบด้วยรถจักรไอน้ำและรถพ่วงครบขบวน สามารถแล่นบนรางด้วยแรงไอน้ำทำนองเดียวกับรถใหญ่ที่ใช้อยู่ในเกาะอังกฤษ และปรากฏว่าเป็นที่สนพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าและได้ทรงมีพระราชดำริที่จะสถาปนากิจการรถไฟขึ้นในประเทศไทยนั่นเองครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2429 ซึ่งเป็นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น รัฐบาลไทยได้อนุมัติสัมปทานให้แก่บริษัทชาวเดนมาร์กเพื่อสร้างทางรถไฟสายแรกขึ้นในประเทศไทย ระหว่างกรุงเทพสมุทรปราการ แต่บริษัทยังคงขาดทุนทรัพย์ จึงมิได้ดำเนินการก่อสร้าง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยืมทุนทรัพย์ไปสมทบด้วยส่วนหนึ่ง และได้เสด็จพระราชดำเนินแซะดินเป็นปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2434 ครับ กับได้เปิดทางรถไฟณสถานีสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2436 โดยใช้รถจักรไอน้ำลากจูง แต่ต่อมาภายหลังเปลี่ยนเป็นใช้รถไฟฟ้า ทางรถไฟสายนี้จึงได้ยุบเลิกกิจการไปเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2503 ครับ ต่อมาในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2433 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกรมรถไฟอยู่ในสังกัดกระทรวงโยธาธิการโดยมีพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนนริศรานุวัติวงศ์เป็นเสนาบดีและนายเคเบตเก้ชาวเยอรมันเป็นเจ้ากรมรถไฟโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าได้ทรงโปรดให้มีการเปิดประมูลสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาขึ้นในปีพุทธศักราช 2434 และในปีพุทธศักราช 2439 การก่อสร้างได้สำเร็จลงในบางส่วนพอที่จะเปิดการเดินรถได้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้เสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพระราชพิธีเปิดการเดินรถไฟระหว่างสถานีกรุงเทพอยุธยาระยะทาง 71 กิโลเมตรเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2439 การรถไฟจึงได้ถือเอาวันที่ 26 มีนาคมเป็นวันสถาปนาของรถไฟตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา การก่อสร้างระยะที่ 2 จากอยุธยาผ่านชุมทางบ้านภาชีถึงสถานีแก่งคอยระยะทาง 53 กิโลเมตรและจากสถานีแก่งคอยถึงสถานีนครราชสีมาแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2443 นั่นเองครับ และเพื่อเป็นการสะดวกแก่การก่อสร้างพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงโปรดเกล้าให้แยกกรมรถไฟออกเป็น2กรมคือกรมรถไฟหลวงสายเหนือและกรมรถไฟหลวงสายใต้การก่อสร้างทางรถไฟสายเหนือจากชุมทางบ้านผาชีถึงเชียงใหม่ระยะทาง 661 กิโลเมตรได้แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2469 การก่อสร้างทางรถไฟไปสู่ภาคใต้ของประเทศซึ่งเริ่มต้นจากสถานีธนบุรีบางกอกน้อยไปถึงจังหวัดเพชรบุรีนั้นได้ดำเนินการเป็นตอนๆและได้สร้างท่าเรือขึ้นรวม3แห่งคือที่กันตัง สงขลา และบ้านดอนสุราษฎร์ธานีพร้อมทั้งได้สร้างโรงงานชั่วคราวขึ้นที่สงขลาและกันตังเพื่อประกอบรถจักรและล้อเลื่อนซึ่งได้ลำเลียงมาจากต่างประเทศโดยทางเรือ การก่อสร้างทางสายใต้จึงสร้างจากเพชรบุรีลงไปทางใต้และจากสงขลากันตังขึ้นมาทางเหนือบรรจบกันที่ชุมพรและได้สร้างทางต่อจากสถานีหาดใหญ่ถึงสถานีปาดังเบซาและสุไหงโกลกพร้อมกับได้เปิดการเดินรถเป็นตอนๆ การก่อสร้างทางประธานสายใต้จากธนบุรีสุไหงโกลกระยะทาง 1,144 กิโลเมตรเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2462 ปลายทางของทางรถไฟสายนี้เชื่อมต่อกับรถไฟมาลายาที่สถานีร่วมสุไหงโกลกและปาดังเบซาครับ และเนื่องจากทางรถไฟสายเหนือที่สร้างขึ้นเป็นทางขนาดกว้าง 1.435 เมตรอันเป็นขนาดมาตรฐานสากลที่ใช้กันเป็นส่วนใหญ่ในโลกส่วนทางสายใต้เป็นทางขนาดกว้าง 1 เมตรจึงก่อให้เกิดความไม่สะดวกในการจะเดินทางติดต่อร่วมกันทำให้ต้องขนถ่ายสับเปลี่ยนแทนที่จะขนส่งได้ทอดเดียวถึงและต่อมาจึงได้มีการเปลี่ยนทางจากขนาดกว้าง 1.435 เมตรเป็น 1 เมตรเหมือนกันทั้งหมดแล้วให้สร้างทางแยกจากสถานีบางซื่อข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพระราม 6 ไปบรรจบกับทางสายใต้ที่สถานีตลิ่งชัน โดยการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ทำให้การคมนาคมทางรถไฟสามารถเชื่อมโยงติดต่อกันได้โดยสะดวกทั่วราชอาณาจักรรวมทั้งให้ความสะดวกในการเดินรถติดต่อกับการรถไฟของประเทศใกล้เคียงด้วยเช่นเดียวกันครับเช่นการรถไฟมาลายาการรถไฟสิงคโปร์การรถไฟกัมพูชาซึ่งมีขนาดของทางกว้าง 1 เมตรเช่นเดียวกันด้วยครับ ในระหว่างที่การก่อสร้างทางสายเหนือและสายใต้ใกล้จะเสร็จก็ได้เริ่มทำการก่อสร้างรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายตะวันออกต่อไปอีกคือจากนครราชสีมาถึงสถานีอุบลราชธานีและสถานีขอนแก่นนะครับรวมไปถึงสถานีกรุงเทพถึงสถานีอรัญญประเทศนั่นเองครับ และภายหลังพุทธศักราช 2475 ได้มีการก่อสร้างทางรถไฟเพิ่มเติมในสายต่างๆอีก คือสายตะวันออกเฉียงเหนือจากสถานีขอนแก่น ถึงสถานีหนองคาย ระยะทาง 175 กิโลเมตร สายตะวันออกจากสถานีจิตรลดา ถึงสถานีมักกะสัน ระยะทาง 3 กิโลเมตร สายเหนือสร้างเพิ่มเป็นทางคู่จากสถานีกรุงเทพถึงสถานีชุมทางบ้านภาชี และสายใต้ถึงสถานีวังโพและสุพรรณบุรี กับสถานีทุ่งโพถึงสถานีคีรีรัตนิคม รวมทางประธานที่เปิดการเดินรถทั่วประเทศตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปีพุทธศักราช 2515 เป็นระยะทางทั้งสิ้น 3,855 กิโลเมตรครับ และในปีพุทธศักราช 2494 ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การรถไฟขึ้น เรียกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยให้โอนกิจการของกรมรถไฟให้องค์การนี้ทั้งหมด ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีได้แต่งตั้งคณะกรรมการการรถไฟขึ้น ดูแลควบคุมกิจการขององค์การ และทางรัฐได้มอบเงินจำนวน 30 ล้านบาท ให้เป็นเงินสมทบทุนประเดิมของการรถไฟแห่งประเทศไทย การบริหารกิจการรถไฟเกี่ยวกับการเดินรถและการพาณิชย์ได้ก้าวหน้าขึ้นมาตามลำดับ ให้ทั้งประชาชนคนไทยและต่างชาติได้ใช้บริการเดินทางทั่วราชอาณาจักร และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นได้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมุ่งพัฒนาประเทศ เพื่อให้คนไทยได้อยู่อย่างสุขสบาย และมีบ้านเมืองที่ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศนั่นเองครับ อย่างที่ได้เห็นกันไปนะครับว่าถนนหนทางครับรวมถึงระบบขนส่งในทุกวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับทั้งรถรางเรือนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าความพัฒนาที่มากขึ้นเนี่ยก็จำเป็นนะครับที่จะต้องให้ทุกคนเนี่ยมีน้ำใจต่อกันด้วยนะครับจะได้ใช้งานและอยู่ร่วมกันนะครับอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับสำหรับในครั้งหน้าครับรายการของเรานะครับยังคงมีเรื่องราวดีๆรวมถึงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามชมกันนะครับในรายการตามรอยวิถีกรุงครั้งหน้าเจอกันที่ MetroTV โทรทัศน์มหานครโทรทัศน์ของคนกรุงเทพนะครับทางช่อง PSI 221 ครับวันนี้หมดช่วงเวลาของเราแล้วต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตามรอยวิถีกรุง